ผมคิดว่าเดี๋ยวจริงๆถ้าถามวิทยากรทำไมทำอะไรแบบว่าแต่ผมพูด <laughs> โอเคมีใครบอกว่ามีประเด็นอะไรบ้างครับตะกี้ดูติดใจสงสัยอะไรอย่าง
คือว่าปัญหาคือถ้าอนาคต ผมจะพูดถึงเรื่องของ cloud service นะ ถ้าสมมติว่าถ้า cloud เจริญเติบโตเนี่ย
เอา
ใช่ครับเข้าอัดอยู่ใน cloud เนี่ย คือมันถ้าเซิร์ฟเวอร์มันหมดยุคแล้วไงพอ cloud ขึ้นมาเด้งอ้าว แล้วทีนี้ไอ้พวกเว็บอัปโหลดเนี่ยมันก็เป็นอยู่ที่บน cloud แล้วทำยังไงต่อไปจะให้เหมือนกำหนดกฎหมายเดิมหรือเปล่า
cloud
คำว่า cloud มันไม่บอกอะไรครับ คือทุกวันนี้พวกไม่กล้าอัพโหลดนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นร้อยอยู่แล้ว เซิร์ฟเวอร์เป็นร้อย cloud มันเป็น buzzword ครับ เป็นคำเอาไว้ให้ Oracle Microsoft และบริษัทในไทยหลายหลอกขาย product ใหม่ๆแพงๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นในแง่ของเขาเรียกอะไร obligation ครับ คือคนฝากไฟล์มีไฟล์ host มีไฟล์ host มีคนไปวาง แล้วมีกฎหมาย ครับ คนที่รับฝากนั้นเป็นตัวกลาง แล้วเขารับผิดชอบอะไรบ้าง เขารับผิดชอบอะไรบ้าง จะโดนฟ้องได้ไหม ถ้าโดนฟ้องได้ ถ้าเป็นบริษัทเดียวกัน คุณจะวางกี่เครื่อง100เครื่อง1,000เครื่อง คุณก็โดนฟ้องอยู่ดี
ไม่แต่ถ้าเป็น cloud เราไม่รู้ว่าสมมุติว่าถ้า cloud มันถูก
อาจจะมีประเด็นอยู่
ไว้ต่างประเทศประเทศต่างๆกันไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ประเทศไหนที่มันจะถูกใช้
อธิบาย cloud หน่อย อธิบาย cloud หน่อย
Cloud computing คืออย่างนี้ครับคือมันเป็นแนวคิดนะครับว่า อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ webmail ไงครับ webmail เราเข้า hotmail.com ปุ๊บ เรารู้สึกว่ามันคือเครื่องหนึ่งที่ชื่อว่า hotmail.com อันนี้คือแนวคิดเดิม นะครับ มันอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ตึก Microsoft นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ Gmail เนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่า เขาเว็บ Gmail มันตั้งอยู่ที่ไหนในโลก ครับมันจะตั้งอยู่สิงคโปร์อเมริกา ยุโรป anyway ซึ่งจริงแล้วมันมีอยู่หลายเครื่องมาก แล้ว Google เองเป็นคนเลือกที่ว่าเราจะเอาไปวางไว้ที่ไหน อีเมลหนึ่งฉบับในที่เราส่งเข้าไปยัง Gmail เลยครับ Google เองบอกเลยว่ามันจะกระจายอยู่สามเครื่องเป็นอย่างน้อย และอยู่คนละทวีปกันเพื่อนิวเคลียร์ลงเมืองหนึ่งมันก็ยังใช้งานได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ cloud แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือคนที่รับผิดชอบข้อมูลนี้ คนที่รับผิดชอบการในการเผยแพร่ ก็ยังคงเป็น Google ซึ่งตั้งบริษัทอยู่ที่ Mountain View สหรัฐอเมริกา
มันทำให้ ตำรวจไปยกเครื่องอยู่เมืองไทยไม่ได้
ครับ ใช่ครับ คือตำรวจไทย สมมติว่า ผมเป็นประชาไทย
เขายก
ภาษาไทย
ยกเครื่องคืนบอกนันอ่ะบอกนันอ่ะบอกนันอ่ะ
แล้วจะมีคนมายกเครื่องผม
อ่า
เขาก็หาว่าเอ้ยเครื่องภาษาไทยเนี่ยเป็นเบอร์อะไรแล้วก็เจอเอ้ยเจอที่ตึกนี้แล้วก็วิ่งไปยก พอยกปุ๊บเครื่องนั้นก็ดับไปในระบบคลาวด์คือเกิดอะไรขึ้นเครื่องนั้นดับไปปุ๊บ
ใช่ ไม่
พอครู่หนึ่งใช่ครับเครื่องอื่นก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็เอา Data เดิม duplicate Data แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่
โอ้โห
แต่ว่าองค์กรที่จ่ายตังค์ให้เครื่องพวกนั้นไม่ว่าอยู่ประเทศไหนก็ตามยังเป็นองค์กรเดียวครับคือถ้าคุณไปไล่ปิดองค์กรนั้นได้ไม่ให้มันจ่ายตังค์ก็จบ
ก็คือเจ้าของ
นึกออกไหมฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์เดียวแต่ไว้ที่หลายประเทศ
เราไม่มีทางรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์กี่เซิร์ฟเวอร์ด้วยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์หมด
มัน ไม่ได้เกี่ยวเซิร์ฟเวอร์ครับ ใช่ครับอย่าง Gmail เนี่ยเกิน1,000เครื่องแน่นอน ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าวางอยู่ที่ตำแหน่งไหน
เราไม่จำเป็นต้องรู้ครับใช่ครับ
แล้วมันไม่ได้วางมัน วนไปมาด้วยมันไม่ได้วางอยู่ที่เดิม
วนไปมาแล้วแต่ การตัดสินใจทางวิศวกรรมเลยครับคืออันนี้เราไม่รู้ข้างตัวเลขข้างในครับ ใช่ครับคือ Gmail เนี่ยครั้งหนึ่งที่เคย Gmail เคยล่ม2วันเนี่ย ล่มไปวันหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นจาก เขาพยายามย้ายข้อมูลทั้งหมดจากเบลเยียมกลับไปที่อเมริกา ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดการย้ายขึ้นอย่างเงี้ยทุกปี คือเบลเยียมเนี่ยประเทศมันเย็น ช่วงหน้าหนาวช่วงสัก8 เดือนที่มันหนาวๆเนี่ยครับเขาย้ายข้อมูลอยู่ที่นั่น
อ๋อ
มันทำได้ขนาดนี้นะครับคือ
อ๋อ
Gmail ทุกวันนี้ที่เราใช้มัน Amazing มากคือช่วงที่มันหน้าหนาวเนี่ยแล้วมันก็ประหยัดแอร์มันก็ย้ายไปอยู่ที่เบลเยียม
เราไม่ต้องกลัวเลยเมือง Thai เขาไม่มาวางเซิร์ฟเวอร์
ครับ
ว่า server room นี่มันหนาวมากเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
50เลยใช่ปะ
มันหนาวมากแล้วแต่ว่าที่เบลเยียมก็จะไม่มีแอร์มีแต่พัดลมใหญ่ๆเป็นเมตรๆอยู่2ตัวหัวท้ายห้องนะครับแล้วก็เป่าๆไป แล้วมันก็เย็นดี แล้วพอหน้าร้อนมันก็ย้ายข้อมูลทุกอย่างกลับที่ยุโรปเพราะอย่างยังไงเขาต้องเปิดแอร์อยู่แล้วก็เปิดแอร์ใกล้ๆบ้านมันก็ได้
ไอ้คำว่าย้ายนี่คือย้ายตัวเป็นฮาร์ดแวร์
ไม่ครับไม่ครับย้ายแต่ข้อมูลครับไฟเบอร์วิ่งอย่างไฟเบอร์ไป
มันคงไปสร้างฐานที่แบบ
เอาแล้วเรื่องสัญญาแล้วถ้าพวกข้อมูล Data เนี่ยมันส่งทางไหนถ้าข้ามประเทศเนี่ยกรณี
สายไฟเบอร์ครับธรรมดาครับสายไฟเบอร์
เห็นบอกว่าเป็นสัญญาณ telecom
สัญญาณคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอาเข้าจริงในทางปฏิบัติไฟเบอร์ตอนนี้เราไม่มีสัญญาณดาวเทียมที่เร็วขนาดนั้น
Data มีคนบอกว่าคำนิยามของข่าวคือข้อมูล Data ต้องข้ามอีกประเทศหนึ่งโดยที่ไม่มีสาย มีคนให้นิยาม
ไม่ดีครับไม่ใช่ครับ คือมีสายก็ได้ไม่มีสายก็เป็นไปได้ครับเราไม่จำเป็นต้องรู้ครับ มันจะเป็นอะไรก็ได้ครับ
อ๋อมีคนให้นิยามบังคับมาแบบนี้แล้วทีนี้บอกว่าถ้าเป็นไซเบอร์เนี่ย มันต้องมีแอบไว้ใช่ไหมเอ่ยแอบการโอนย้าย ไฟล์ทุกเนี่ย
คือผู้ใช้เองไม่รู้สึกว่ามันการโอน ยกเว้นว่าเกิดมัน crash อย่างนั้นในเรื่องหนึ่งนะครับผู้ใช้เองไม่เคยรู้ตัวมันโอน
แค่
ครับวันนี้ยกเว้นว่าจะพยายามไปนั่งดู IP ทุกวัน คือถ้าคุณนั่งเช็ค IP ว่า gmail.com เนี่ยวันนี้มันตอบมาเป็นเครื่องที่ยุโรปวันนี้พรุ่งนี้มันตอบมาเป็นเครื่องที่ ซึ่งบางทีดู IP เองก็ไม่รู้ ต้องบอกงี้ คือมันมีเครือข่ายของ Google เองก็ต่อตรงกับ IP หลายหลายประเทศทั่วโลกอยู่ แล้วเขาสามารถเปลี่ยนวิธีการเลี้ยว traffic ภายในของเขาได้เราไม่มีทางรู้ได้ครับ ระบบมันซับซ้อนค่อนข้างซับซ้อน
ก็เมื่อกี้ที่พี่จิมถามนะคะว่าแล้วกฎหมายมันจะไปบังคับใช้กับตรงไหน
ครับ คือกฎหมายบังคับใช้กันตรงไหน ตรงบริษัทนะครับ คือปิด
ก็แค่แบบ
ออฟฟิศ ปิดออฟฟิศไม่มีใครจ่ายตังค์คือสุดท้ายเซิร์ฟเวอร์มันจะอยู่กี่ประเทศนะครับ คือมันอยู่ที่เบลเยียมหรืออยู่ที่ไหน มันต้องมีคนจ่ายตังค์พนักงานที่นั่น
คือว่าง่ายๆครับคือ
ต้องมีคนจ่ายค่าไฟ
ทุกอย่างที่มันเอฟเฟก คิดถึงกรณีวิกิลีกส์คิดถึงกรณีวิกิลีกส์คือวิธีที่รัฐบาล ประเทศต่างๆรวมถึงสหรัฐเนี่ยต่อสู้กับวิกิลีกส์ก็คือว่า คุณไม่ต้องจำเป็นต้องรู้หรอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของวิกิลีกส์อยู่ที่ไหน คุณรู้อย่างเดียวก็พอว่าบัญชีของวิกิลีกส์อยู่ที่ไหน แล้วคุณก็ไปตัดว่าไม่ให้มีการโอนเงินเข้าโอนเงินออกจากบัญชีนั้น แค่นี้คุณก็หยุดทุกอย่างได้แล้ว ไอเดียเดียวกันก็คือว่าแม้ว่าต่อไปเนี่ยพวกเว็บไม่ว่าจะเวก้าหรือต่างๆเนี่ยจะไปอยู่ในคลาวด์อยู่ที่ไหนอยู่ต่างดาวก็ตามเนี่ย แต่ ถ้าบัญชีมันยังอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะ
แล้วก็ตามไปบัญชีมัน
ก็ไปตามติดบัญชีมาเนี่ยคือแม้ว่าสมมติว่าทักษิณจะไปซื้อดาวยูเรนัสทั้งดวงไว้เนี่ยถ้าจะไล่เฉ่งทักษิณก็คือว่าบล็อกบัญชีทักษิณไว้แนวเดียวกันคือไม่ประมาณนั้น
ก็ไม่เป็นปัญหา
โอเค มีบอกว่า เชิญครับ เรื่องไหนก็ได้นะครับ มีอะไรอยากแชร์เรื่องตะกี้ป่ะครับ เรื่องไอเนี้ย bio piracy ทรัพย์สินทางปัญญาอะไรอย่างเงี้ย
มีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่คือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เผื่อแบบว่าเขาอัดเสียงไว้ครับก็เลย แบบว่ามันมีอีกเครื่องหนึ่งตรงนั้นครับผมเป่าอัดเสียงไว้ครับ ขอโทษทีครับขอบคุณครับ
คือเรื่องการแชร์คอมเพื่อ search เพื่อเป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์หาข้อมูล ขนาดใหญ่ของทางพวก ไม่ว่าจะเป็น MIT เองของอะไรเองเนี่ยทั้งข้อมูลทางยา หรือแม้กระทั่งตอนนี้มีโปรแกรมใหม่ขึ้นมาคือเป็นโปรแกรมที่ นักคณิตศาสตร์เขาตั้งขึ้นมา ให้ใครก็ได้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้เพื่อไปหา
อ๋อ คล้ายๆพวก SETI at Home พวกอะไรพวกนั้น
ใช่ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่สามารถให้หาคำตอบได้เมื่อ100 ปีที่แล้ว ตอนนี้กำลังหาได้โดยใช้ แชร์คอมพิวเตอร์
หลายๆเครื่อง
ใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
น่าจะเป็นสิทธิบัตร
ใครจะตอบครับแต่ผมเข้าใจว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก่อนจะดาวน์โหลดโปรแกรมมามันคงมีว่า term condition อะไรบางอย่างให้อ่านอยู่นะครับผมไม่แน่ใจก็เป็นน่าสนใจเหมือนกันใครสนใจจะตอบบ้างครับพี่แต๊กไหมครับ
เฮ้ย
เห็นบางงงัก เห็นแบบดูเข้าใจประเด็นงักอยู่ดี
อ่ะ ไอ้นี่โยนแล้วผมไม่
ผมว่า
<laughs> คือจริงๆแล้วเข้าใจว่ามันเป็น grid computing นะฮะแต่ว่ามันเกี่ยวกับ
ใช่ใช่มันเป็น
คือผลที่ได้ใช่ไหมครับผมว่ามันก็คือคล้ายๆเราอาสาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเพื่อประมวลผล ของงานวิจัยนั้นๆเช่น SETI at Home เนี่ยก็คือการประมวลผลของคลื่นวิทยุสัญญาณวิทยุจากอวกาศมาซึ่งไม่มีทางประมวลผลได้หมดว่า สัญญาณไหนเป็นสัญญาณของเอเลี่ยนหรือว่าสิ่งมีชีวิตมีภูมิปัญญาในอวกาศใช่ไหมครับก็ใส่เครื่องต่างๆหรือว่าการหาเซรุ่มซึ่งตรงนี้เนี่ย ผม เข้าใจไม่แน่ใจว่ามันก็แล้วแต่องค์กรนั้นด้วยนะครับว่าลิขสิทธิ์เป็นไง อย่างเซติอยู่ด้วยเงินบริจาคใช่ไหม เอาลิขสิทธิ์เนี่ยจะ ผลของงานวิจัยที่ได้มาเนี่ยจะถูก จริงๆมันอยู่ในเครื่องเราหรือว่าเครื่องเราเป็นผู้ค้นพบเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องเราได้เป็นผู้ค้นพบหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าการส่งผลประมวลผลกลับไปเนี่ยก็ยังอยู่ที่ระบบกลางของเขาอยู่ดีนั่นเอง อธิบายแบบมึนๆ
ผมเล่าคร่าวๆแล้วกันคือเดี๋ยวเผื่อใครไม่เข้าใจไอ้ว่าผมคงตอบปัญหาไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเล่า background แล้วกันคือว่ามันมีปัญหา ทางชีววิทยาทางฟิสิกส์ทางอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจำนวนมากเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้ พลังการประมวลผลของคอมพิวเตอร์เนี่ยจำนวนมากในการแก้ปัญหาทีนี้ปัญหาว่าบางทีเราอาจจะไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะก็เลยเคยมีคนคิดว่างั้นเราซอยปัญหาให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ไหมบางทีปัญหาถึงหัวล้านชิ้นโอเค แบ่งเป็นซอยย่อยๆแต่ละชิ้นเนี่ยส่งไปให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยประมวลผล แล้วก็ส่งผลเนี่ยกลับมาแล้วก็มีไอ้ตรงเนี่ยคนตัวการคอยรวมผลต่างๆให้เข้าด้วยกันเพื่อจะนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์อะไรบางอย่างนี่คำถามคือว่า ถ้ามันได้อะไรออกมาไม่ว่าจะเป็นยาจะเป็นการค้นพบอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันมีดอกผลทางพาณิชย์อะไรว่าไปเนี่ยใครเนี่ยมันควรจะต้องเป็น เจ้าของอันนั้นคนที่เป็นคนคอยรวบรวมเจ้าของไอ้โปรเจกต์นั้นหรือว่าคนที่เอาชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นนั้นน่ะไปค้นพบขึ้นมาเอาถ้าเกิดไอ้คนนั้นได้ขึ้นมาเนี่ยและไอ้คนอื่นๆที่ถูก random ไอ้ชิ้นที่มัน อาจจะไม่เจออะไรขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้หรือเปล่าหรือว่าเอามึงซวยเองมึงนั่นได้ชิ้นที่ไม่เจออะไรอะไรเงี้ยประมาณนั้นคำถามว่าใครควรจะต้องเป็น ได้สิทธิ์ในอันนั้นในการค้นพบ
ก็โยน
อยากได้ไหม
โยนอีกแล้ว
จะลองมั่วดู
เอาก่อน
ถ้าพี่มีก่อนเลยครับ
คือด้วยหลักทั่วไปครับถ้าเกิดทำกันหลายคนอย่างเงี้ยก็ต้องถือว่าทั้งหมดเป็นเจ้าของ
คณะวิจัย
ใช่ใช่ไหม
คณะวิจัย
นะคือไม่คือด้วยหลักลิขสิทธิ์เนี่ยคือสมมุติว่าผมเป็นวงดนตรีมาแล้วผมอัดคือผมคิดว่าหลักการคล้ายๆนะผมเป็นวงดนตรีแล้วผมอัด ผมเล่นสดแล้วการเล่นสดเนี่ยถูกอัดมาเนี่ย คือลิขสิทธิ์เป็นของทั้งวงนะครับ เป็นของทุกคน แต่ว่าอันนี้แต่ว่าไอ้ประเด็นเนี้ยคือขอย้อนหน่อยคือว่า ตอนที่ภาพยนตร์เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยไอ้เนี่ยเป็นประเด็นว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยมีปัญหามากเพราะว่าภาพยนตร์เกิดปุ๊บเนี่ย คือเมื่อศิลปรูปแบบศิลปะเก่าเนี่ยคือมันคือการวาดภาพแต่งเพลงเขียนหนังสือใช่ไหมครับคือมันชัดเจนอะว่าใครเป็นคนทำแต่ภาพยนตร์เนี่ยใครทำอะนักแสดงก็แสดงไปคนคุมกล้องก็คุมคนกำกับก็กำกับคน แต่งหน้าก็แต่งแล้วก็ตัด มีเพลงอีกแล้วก็แบบคนตัดต่อคือแบบคือคนสร้างมันเยอะไปหมดอะ คือเนื่องจากภาพยนตร์เนี่ยมันกฎหมายลิขสิทธิ์มันเลยมีการเพิ่มเงื่อนไขมาอันหนึ่งชื่อว่าการ work for hire ภาษา Thai ว่า
รับจ้างทำของอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือโดยพื้นฐานในกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย เจ้าของเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำมันขึ้นมาเท่านั้นแต่ว่าไอ้เงื่อนไขเนี่ยมันจะบอกชัดเจนว่าไอ้ การโอนเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เลยแล้วก็มันจะบอกว่าบริษัทเนี่ยสามารถเป็นคือตอนแรกบริษัทไม่สามารถเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้นะครับคือว่าคือมันเจ้าของต้องสร้างก่อนแล้วก็โอนให้บริษัทอย่างนั้นทำได้ แต่ว่าตั้งไอ้ภาพยนตร์เนี่ยมันทำให้เกิดว่า บริษัทเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้คือถ้าเกิดลูกจ้างของบริษัทเนี่ยทำงานให้บริษัทเนี่ยบริษัทก็ เป็นเจ้าของได้ ผมคิดว่ามันคงคล้ายๆกันนะในเคสเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่มีการเซ็นสัญญาคงอย่างที่ผมบอกคือว่าต้องถือว่าเป็นผลผลิตร่วมกันทุกคน
ผมมีความรู้กฎหมายอันน้อยนิดแต่ก็มีอยู่บ้าง แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิบัตรนะ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นกฎหมายที่จำกัดมากๆคือจะคุ้มครองเฉพาะที่เขียนไว้ซึ่งคุ้มครองโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยคุ้มครองคือถ้าเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยก็คุ้มครองแต่ว่าถ้าเอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปใช้แล้วเนี่ยจนใช้หลายๆคนแล้วสุดท้ายมันได้ข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์ออกมาอย่างนึงเนี่ยข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์ ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่คุ้มครองข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์ สิ่งที่คุ้มครองข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์คือสิทธิบัตรซึ่งคนจะได้สิทธิบัตรคือคนที่เอาไปจด คนที่จะเอาไปจดได้เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างจำไม่ได้แต่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าถามว่าใครก็คือคนที่เอาไปจดไม่ใช่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนคายออกมาก็เป็นของคนนั้นไม่น่าจะใช่ครับ
แล้วที่คิด ในกรณีนี้ใครจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ไปจด
ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นคนที่ conduct คนที่จัดการปกการทำงานทั้งหมดนะครับคิดว่านะไม่แน่ใจ
คนที่ conduct ก็ต้องร่างอะไร
อะไรอย่างนั้นแหละ
contract ขึ้นมาแบบว่าเนี่ยถ้าคุณทำนี้ได้ฉันเป็นของฉันนะ
ครับ
ให้เรากด I agree ด้วย
ยกตัวอย่างว่า พูดก่อน
โอเคพอดีเมื่อกี้มีเรื่องถามเปล่าเรื่องนึงเลยลองถามออกใหม่แล้วกันถามแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยคือโอเคสมมติว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งถูกเขียนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเราไป reinterpret มันนะก็คือไปตีความใหม่หรือเรียบเรียงใหม่อะไรเงี้ย เราก็ถามว่าตกลงแล้วลิขสิทธิ์มันเป็นของใครสมมติอ่ะคือเขียนสี่แผ่นดินขึ้นมาหนึ่งเล่มอะไรเงี้ยแล้วเราไป reinterpret อะไรเงี้ยแล้วเราก็พิมพ์ออกมากฎหมายอ่ะมันเป็นของใครหรือในกรณีที่แบบว่าอย่างคึกฤทธิ์มันตายแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์อาจจะหมดไปสมมตินะกับ หนังสือที่จะออกมาเมื่อไม่นานนี้เมื่อแบบปีที่แล้วแต่เรามา reinterpret ใหม่เนี่ย ลิขสิทธิ์เป็นของใคร
Reinterpret แบบในแง่ไหนคือมันพูดอย่างเงี้ยกว้างมากเลย
อ๋อคือแบบว่าก็คือแบบเอามาอ้างอิงแล้วก็แบบสมมติว่า
ความพยาบาทความไม่พยาบาท
ใช่ก็ประมาณว่าสมมติว่าพูดแบบบทต่อบทเลยสมมติว่าเป็นสี่แผ่นดินก็ได้พูดบทต่อบทอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็มาตีความใหม่ว่าเฮ้ยไอการทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็คือ quote มันเลยอะไรอย่างเงี้ย
บอกเป็นหลักการดีกว่าว่ายังไงถึงจะไม่ผิด
เดี๋ยวต่อ
คือถ้าเกิดมันจะละเมิดเนี่ยคือหนึ่งคือมันจะต้องถูกนับว่ามันเป็นงานเขาเรียกอะไรนะงาน derivative ภาษาไทยว่างานดัดแปลง ซึ่งสิ่งที่โดยทั่วไปสิ่งที่ถูกคุ้มครองว่าไม่ละเมิดหนึ่งคือการวิจารณ์ สองคือการล้อเลียน คือถ้าเกิดพูดได้ว่าไอ้การ reinterpret เนี่ยเป็นการอันนี้พูดแบบกฎหมายอเมริกานะไม่ใช่ Thai ไม่ต้องพูดนะ ถ้าเกิดสามารถพูดได้ว่าเป็นการวิจารณ์หรือการล้อเลียนเนี่ยก็จะไม่ผิด
มันมีค่ายหนังค่ายหนึ่งที่อเมริกาที่ฮอลลีวูดอ่ะมันจะเอาหนัง กำลังจะลงอ่ะมันเอามาสร้างเป็นหนังที่แบบ
ผมเมืองไทยก็มีครับจอห์นแว่นใช่ไหมครับ
ไม่แต่อันนี้มันสร้างเป็นดีวีดีขายครับเป็น production มีนักแสดงแบบแต่เป็นนักแสดงเกรดต่ำอ่ะมาแสดงแบบ ไม่รู้เหมือนกันแบบมันมีเหมือนแบบมันมีเรื่องแบบ
นึกออกชนโรงแล้วทำโปสเตอร์คล้าย
ๆใช่ใช่เหมือนแบบ
แล้วก็ไปคุยในรังก็แบบแล้วบางทีเบอร์ก็หยิบขึ้นมา
เข้าหลัง
เข้าหลัง
เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนพวกนั้นมันถือเป็นล้อเลียนใช่ป่ะครับ
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้น่าสนใจคือถ้ากลับมาที่พรบคอมพิวเตอร์บ้านเรา กรณีล้อเลียนเนี่ยถ้าดูจากมาตรา 16 อ่ะ แล้วสมมติว่าใช้ตัดต่อล้อเลียนอ่ะถ้าตีไม่รู้ว่าถ้าแบบการตีความ โดยเคร่งครัดอย่างเช่นมี แล้วตัดต่อเป็นหัวใครอีกบางคน
คือล้อเลียน คือการ ล้อเลียนมันจะ legitimate ต่อเมื่อรัฐมันยอมรับ free speech
เมื่อกี้พูดถึงกฎหมายอเมริกา มันมีประเด็นนิดนึงว่าไอ้พวกหนังล้อเลียนอเมริกาเนี่ยพวกแบบ scary movie หรืออะไรเงี้ยมันชัดเจนว่ามันทำเป็นหนังตลกถูกป่ะ แต่ว่านึกถึงพวกแบบหนัง digital playground อ่ะ มันค่ายหนังโป๊อะนะแล้วแม่งทำ Pirate of the Caribbean มาแต่คนแม่งเอาทั้งเรือเนี่ย ล้อเลียนมันไม่ได้ตลกไง
ไม่ เอา เฮ้ยเอา ไม่เอางี้กันล้อเลียนอ่ะมันไม่ได้ legitimate ตัวเองแต่กฎอเมริกามันถือว่าการล้อเลียนมันคือ form of political criticism ซึ่งถูกคุ้มครองไปได้ free speech
โอ้
อันนี้พูดแบบคดีที่มันมีการสู้กันชนะคือมันมีคนโดนฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็สู้ด้วยหลักนี้แล้วก็ชนะ
ซึ่งว่าตกนี้แสดงว่า เวลาจะพูดถึงอะไรนะ copyright เนี่ยโดยไม่พูดถึง free speech นี่เป็นไปได้ป่ะ ได้
มันเน้น copyright อย่างเดียวครับถ้าสมัยนี้คือถ้าทุกคนจะรู้จักก็คือรู้จัก copyright อย่างเดียว
คือมันเป็นคนละมิตินะคือแบบในกฎหมายคือ free speech มันคือแบบมันเหมือนว่าเอาหลักการจากอีกจากคนละอาณาบริเวณเลยเนี่ยมาสู้กับ copyright บอกว่ามันเป็นแบบมันอยู่คนละสารระบบอะ free speech มันอยู่ในแบบมันอยู่ในอาณาบริเวณทางการเมือง copyright มันอยู่ในอาณาบริเวณทางเศรษฐกิจนึกออกใช่ไหม ก็คือว่าเหมือนว่า สิทธิทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมาเหนือสิทธิทางการเมืองหรือเปล่าคือมันสู้กันอย่างนี้มันไม่ได้สู้ในพื้นที่เดียวกัน
โอเค
ครับ
ทุกที่มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นกรณีเกิดขึ้นจริงมาแต่ว่าผมมี detail สมมุติว่าถ้ามีนักดาราศาสตร์คนหนึ่งคำนวณค่าความแตกต่างเรื่องแรงโน้มถ่วงจนกระทั่งได้ไปเจอดาวเคราะห์เป็นแบบดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง ไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ กับอีกคนหนึ่งที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คำนวณเจอเหมือนกัน ไม่ใช่คำถามว่าใครจะได้ อันนั้นคืออาจจะเป็นสิทธิบัตรใช่ไหม
ไม่รู้ครับใช่ครับ
แต่จนกระทั่งมันมีคนพบว่าความแตกต่างของค่าน้ำหนักของมวลเนี่ยมันกลายเป็นก้อนยูเรเนียมทั้งก้อนเนี่ย เออ
จำไม่ได้
คือมันก็เป็นไอเดียว่าคือสมมติว่าในโลกในอนาคตเนี่ยพลังงานกำลังจะหมดแล้วแล้วกูไปเจอดาวเคราะห์น้อยหนึ่งเป็นยูเรเนียมทั้งก้อน
ทีนี้มันมีคนค้นพบสองคนพร้อมกันเนี่ย
ใครจะเป็นคนเคลมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคำนวณแล้วว่ามูลค่าเศรษฐกิจมันคุ้มค่าพอที่จะส่งยานอวกาศไปดึงมันกลับมาใช้ในโลกใช่ไหม
พี่โชว์เข้าใจกันได้ยังไงทำไมเข้าใจ
ทำไมวะ เฮ้ยเคส ผมจะบอกว่าเคสแบบนี้มันมีเกิดขึ้นจริงๆแล้ว เช่นกรณีของตอนนี้ประเทศอะไรนะที่มันบอกว่าส่งเรือไปครับไปดึงภูเขาน้ำแข็งทั้งก้อนนะครับ กลับมาใช้บอกว่าผลิตเป็นน้ำจืด น้ำแข็งใส เอาเป็นเล่นไปเดินพารากอนเอ็มโพเรียมนะครับมันมีน้ำอยู่ยี่ห้อนึงบอกว่ามันทำมาจากภูเขาน้ำแข็งอะไร ไม่รู้ว่ามันเคสแม่งแบบ
คิดว่าไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่ประเด็น
ลิขสิทธิ์ขอบเขตมันแค่รัฐมันไม่ชัดเจนอยู่แล้ว
ผมคิดว่านี้ไม่ใช่ประเด็นทรัพย์สินทางปัญญาอีกต่อไปนะครับ เป็นประเด็น The Right of the First Taker ใครไม่เกี่ยวกับใครค้นพบมันก่อนนะใครไปถึงก่อนก็เอามาได้คิดว่านะครับเพราะมันก็ถ้าทางกฎหมายคือมันเป็นทรัพย์ไม่มีเจ้าของไงใครสามารถเอามันมาได้ก็เอามันมาได้ไม่เกี่ยวกับว่าใครรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ครับ
ก็เหมือนแผ่นดิน
ผมคุ้นว่าเรื่องนอกโลกเลยครับ นอกโลกนี่เข้าใจว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศฉบับนึง มีดวงจันทร์ไม่สามารถประกาศไม่สามารถประกาศพื้นที่ได้ ไม่สามารถประกาศพื้นที่ได้
ใช่
มีกฎหมาย
มันเคยมีเว็บไซต์ที่ประกาศขายโฉนด
ใช่
มันมีกฎหมาย
ต้องเป็นดวงจันทร์ด้านที่มองเห็นด้านที่มองไม่เห็นอีกกฎหมายนึงนะ
มันจะคล้าย ผมก็เลยกฎหมายเนี่ยคล้ายโลกใต้ครับโลกใต้ก็ไม่มีเจ้าของพื้นที่เหมือนกันเป็นพื้นที่ international ครับ แต่ว่าพื้นที่ international มันใหญ่มันเป็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์
ไม่แต่อย่างขั้วโลกใต้เนี่ยถ้าเกิดมีการค้นพบอะไรบางอย่างขึ้นเนี่ยก็มีการอ้างสิทธิ์เหมือนกันนะ
ก็คว้ากลับบ้านไปครับ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นของใครเอาไปก็ได้
กลับมา
เรื่องแย่งกันไม่รู้
มองมาด้วยความสงสัย มีอะไรติดค้างในใจหรือเปล่า
นี่
ขอนิดนึง
ไม่ใช่แล้วมีแก้วเยอะ
มันมีประเด็นอยู่
มันถูกค้นพบด้วยอะไรเนี่ย
ประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ครับคือว่ามันมีคน Stallman อ่ะเขาริชาร์ดสตอลแมนเขากังวลเรื่องว่าถ้าเกิดว่า ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ถ้ามัน
สิทธิบัตรซอฟต์แวร์
ลิขสิทธิ์
ว่าไปว่า
ถ้าเขาบอกว่าถ้าอายุมันสั้นไปเนี่ย ซอฟต์แวร์ถ้าเกิดเป็น Public Domain เนี่ยอะไรที่เป็น Public Domain Binary หรือ Source Code คือถ้าเกิดว่า แค่ไป
ไม่รู้เรื่อง
ถ้าเดี๋ยวประเด็นคือว่าถ้าแค่ binary เป็น ถ้าแค่ binary เป็น public domain ปุ๊บเนี่ย เจ้าคนผลิตสามารถ วางยาว่าหมดอายุลิขสิทธิ์ปุ๊บให้ binary นี้หยุดทำงานได้
โอเคอันนี้ในฐานะที่
อธิบายหน่อยว่า
อธิบายครับ binary source code คือสมมติว่าWindows เงี้ย Windows ที่เราใช้อยู่เป็น binary คือเราไม่สามารถแก้ไขได้คือเราต้องใช้อย่างที่เขาส่งให้เราเท่านั้นส่วน source code คือ
คือโค้ดรหัสโค้ดโปรแกรมที่สามารถดัดแปลงได้
ซึ่งสามารถดัดแปลงได้แล้วเอามา แปลงให้มันกลายเป็น binary ที่มันรันได้อะไรอย่างนี้
อ๋อคือถ้าจะแก้กฎหมายถ้าเปลี่ยนเป็น source code เนี่ยคือเปลี่ยนได้
คือมีคน concern ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าให้อายุลิขสิทธิ์สั้นลงจริงอ่ะคุณต้อง concern ว่าถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอ่ะ คุณต้องให้มัน
ต้องดัดแปลงหรือการอัปเกรด
สั้นลงเนี่ยถ้าสั้นลงมันก็สั้นลงพร้อมกัน
อยู่ที่ว่าถ้าเกิดมันเป็น public domain เนี่ยมันเป็น public domain เฉพาะ binary หรือเป็น source code ด้วยไง
เพราะมันสิ
ก็คือถ้าเปลี่ยน source code
ทำไมคำถามคือทำไมมันต่างกัน มันมีเคสไหนที่ source code จะไม่หมดอายุแล้ว binary หมดอายุได้
source code
แปลว่า
ต้องไป
ไม่คือณวันที่ผลิตโปรแกรมเนี่ยครับคุณก็มี source code มี binary ใช่ป่ะ แล้วมันก็โดนสร้างสรรค์ขึ้นมาณวันเดียวกัน มันมีเหตุอะไรที่ source code นั้นจะไม่หมดอายุพร้อมๆกับ binary นั้น
อันนี้จะอธิบาย
คือ
แต่ พอดีเมื่อกี้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน โทษครับ คือซอฟต์แวร์ในส่วนมากเนี่ย ก่อนยุคที่มันจะ มี open source แพร่หลายใช่ไหมครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยพอได้มาเป็นของสำเร็จรูป ของสำเร็จรูปเขาบอกว่าถ้าเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันจะหมดอายุแล้วกลายเป็น public domain แต่ว่าไอ้ที่หมดอายุเนี่ยสมมติว่าถ้ามันหมดอายุแต่ไอ้ของสำเร็จรูปหรือ binary ประเด็นของพิษคือบอกว่าถ้ามันหมดอายุ แล้ว พอใกล้ๆถึงวันที่ลิขสิทธิ์จะหมดอายุเนี่ยไอ้ binary หรือของสำเร็จรูปตัวนั้นเนี่ยมันจะถูกตั้งโปรแกรมไว้ว่าให้มันทำลายตัวเองใช้การไม่ได้
ครับ
แล้วก็ส่วน source code เนี่ยปกติซอฟต์แวร์พวกนี้เราไม่ได้เห็น source code ของมันคือตัวที่เอามาทำ
ช่วยไม่ได้ครับนั่นคือเรียกว่า trade secret ครับ ผมไม่ได้บอกอะไรใครก็ไม่บอก
นั่นแหละก็คือประเด็นที่พี่เสนอมาว่าถ้างั้นซอฟต์แวร์ที่จะออกสู่ Public Domain มันไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันจะถูกตั้งโปรแกรมได้ให้ทำลายตัวเองได้ให้มันไม่มีประโยชน์ได้
ครับก็ คือของที่มีประโยชน์แล้วผมจะไม่เผยแพร่ใครมันเรื่องของผม ผมสามารถแต่งเพลงสุดยอดเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งแล้วผมฝังตุกไว้หลังบ้าน แล้วก็ให้มันเน่าเน่าไปมันก็จบไป
ถ้าอย่างนี้สมมติ เช่นกรณีเช่นอะไรเงี้ย สมมติ
คุณนายคุยอะไรกันให้คนอื่นรู้เรื่องหน่อยนะ
ไม่สมมติว่าผมเป็น สมมติผมเป็น Microsoft สมมติ
อย่าลืม
เอาง่ายๆสมมติผมบริษัทผมสร้างWindows ขึ้นมาสมมติ แล้วตอนนั้นกฎหมายลิขสิทธิ์บอกว่าผ่านไป10 ปีเนี่ยWindows ต้องเป็น public domain ใช่ป่ะ
เปลี่ยนเวอร์ชัน
ต้องเป็น public คือต้องเผยแพร่สู่สาธารณะ คือแจกกันได้ไม่ผิดกฎหมายประมาณนั้นใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมรู้ว่าโอเคถ้าเกิดผมผลิตงานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะเข้าข่าย แบบนี้ผมก็วางยาไว้ในงานผมบอกว่าพอ คุณใช้ไปได้10 ปีอ่ะพอใช้ได้10 ปีปุ๊บโปรแกรมแม่งไม่ทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ก็คือเหมือนกับว่าใส่ระเบิดเวลาไว้
ใช่อันนี้คือผมคิดว่าอันนี้มัน apply ได้กับสิ่งที่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานสร้างสรรค์อย่างอื่นมันไม่น่าจะทำอะไรได้ใช่ไหม
คือบางทีถ้าเรา อย่างเช่นบอกว่าถ้า สมมติว่า
แล้วประเด็นคือพี่จ๊อบ
ประเด็นคืออันนี้เป็นประเด็นที่ Stallman แม่ง raise ขึ้นมาแล้ว Stallman บอกว่า ต้องถ้าคุณจะปล่อยเขาเลยปุ๊บคุณต้อง นอกจาก binary ต้องเป็นต้อง source code ด้วย
ซึ่งถ้าผู้ใช้ ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยผู้ใช้อยากเปลี่ยน OS เปลี่ยน OS ปุ๊บ แต่เจ้าของมันตายไปก่อน แล้วไม่มีคนต่อ คือสมมติว่า OS เนี่ยเจ้าของคือคนนี้แต่คนนี้ตาย แล้ว ลิขสิทธิ์เนี่ยยังไม่ถึงคือมันหมดไปแล้วไง แต่พอมีคนต่อมาบอกว่าเฮ้ย OS นี่นะอย่าพัฒนาต่อ อย่าด่า